สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านและเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะพามาชม บอนสีสวยๆค่ะ บอนสีชนิดนี้มีชื่อว่าท้าวหิรัญพนาสูรค่ะ เขาก็เป็นบอนสีโบราณค่ะ หายากมากๆเลยค่ะ จุดเด่นของท้าวหิรัญพนาสูรเขาจะมีใบที่ใหญ่และลายสวยมากๆค่ะ เราก็เพิ่งได้บอนสีมาค่ะ บอนสีท้าวหิรัญพนาสูรมาค่ะ น้องเขาต้นยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ค่ะ ใบเขายังเป็นรูเลยค่ะ ส่วนใบนี้เขาก็เพิ่งจะแตกออกมาเองค่ะ เขาแตกออกมาสีเขาก็แดงเลยค่ะ ป้ายแดงเลยค่ะ บอนสีท้าวหิรัญพนาสูรเขาเป็นบอนสีโบราณค่ะ เขาก็ดูแลเหมือนบอนสีปกติทั่วไปค่ะ เขาจะชอบที่แสงแดดรำไรค่ะ ส่วนดินที่เราจะนำมาปลูก ก็ต้องเป็นดิน ใบมะขามแห้ง1ส่วนค่ะ ดินปลูกผักอีก1ส่วนค่ะ แล้วก็ปุ๋ยคอกอีก1ส่วนค่ะ ถ้าไม่มีใบมะขามเราก็ใช้ใบก้ามปูก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเราใช้ใบมะขามเขาก็จะกัดสีไวค่ะ และแตกรากไวด้วยค่ะ เพราะใช้ใบมะขามดินเขาจะร่วนซุยมากเลยค่ะ และเขาจะชอบปุ๋ยคอกมากๆค่ะ ปุ๋ยคอกถ้าเราใส่เขา เขาก็จะใบมันค่ะ โตไวค่ะ การให้น้ำเราควรจะให้น้ำเขาวันละ1ครั้ง และควรมีจานรองน้ำด้วยค่ะ เพราะบอนสีเขาจะชอบน้ำมากๆค่ะ ถ้าให้น้ำเขาสม่ำเสมอเขาก็จะโตไวค่ะ การให้ปุ๋ยเราควรจะให้ปุ๋ยเคมีค่ะ เราควรจะให้ปุ๋ยละลายช้าค่ะ 13 3ตัวเลยค่ะ เพราะปุ๋ยชนิดนี้ให้ครั้งเดียวเขาจะอยู่ได้นานถึง3เดือนเลยค่ะ และเราก็ควรจะให้ฮอร์โมนชนิดต่างๆให้เขาค่ะ ยิ่งให้ฮอร์โมนสม่ำเสมอ เขาก็ยิ่งงามไวค่ะ เขาจะแตกหน่อ แตกยอด แตกใบเร็วมากค่ะ เพราะบอนสีกับฮอร์โมนต่างๆ เป็นของคู่กันค่ะ บอนสีเขาจะชอบพวกน้ำซาวข้าว เครื่องดื่มชูกำลัง ผงชูรส นมเปรี้ยวค่ะ เขาจะชอบมากๆเลยค่ะ การปลูกบอนสี ก็ปลูกง่ายๆค่ะ ปลูกไม่ยากค่ะ ขอบคุณค่ะที่มารับชมบอนสีท้าวหิรัญพนาสูร สวัสดีค่ะ